เอาละค่ะพี่น้องมาฮอดที่ทำงานแล้วนะคะ ปากสักถ่ายประมาณสักสองนาทีจั่งสิย่างเข้าไปอ่ะก่อนที่จะเข้าไปนั่นก็คือสิได้มาบอกมากล่าวสักน้อยหนึ่งเพราะว่ามีคนที่แบบเข้าเจ้ายังแบบสงสัยอยู่เนาะว่าบรรดาเมียฝรั่งที่มาอยู่เมืองนอกขนาดแต่งงานมาเรียบร้อยแล้ว ว่าสิประสบความสำเร็จหรือว่าสมหวังทุกๆอย่างเลย เป็นหยังหลายๆคนคือออกมาแบบคือแบบเละเทะตุ้มเป๊ะมีแต่ปัญหาโน่นนี่นั่น เอ่อทั้งในเรื่องแบบว่าการแต่งงานเอ่ยการอยู่เอ่ยและอีกสำคัญเนาะผัวก็บ่ให้เงินให้ทอง ต้องไปลูบลิลู่หาเฮ็ดงานข้างนอกบ้าน โอ้ยข้อยละอยากจะบอกคักๆโลดชีวิตการอยู่การกินมันก็คือกันกับคนไทยทุกคนอย่าไปใจจดใจจ่อกับสิ่งที่แบบเอ่อเจ้าเห็นนะ บางคนนี่ไปเห็นภาพลักษณ์ของหมู่พวกอีกกัน หลายๆท่านเนาะที่แบบเขาได้คนรวยรวยก็คือรวยอีหลีน่ะบ่ได้ปลอมนะ นั่นล่ะก็เลยคิดว่าแต่ละคนแต่งงานมาแล้วก็คือสิได้แบบประสบความสำเร็จคือกันเบิดจั่งซี้นะถ้าได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมียฝรั่งแล้ว แต่กับข้อยนี่ข้อยบอกเลยว่ามันไม่ใช่ นั่นคือบ่แม่นจุดประเด็นสำคัญทุกคนสำคัญแค่ว่าแต่ละคู่แต่งงานกันเข้ามาแล้วนี่ มีความสุขส่ำใดอยู่สนุกสุขสำบายจั่งใดนะคะ แล้วเขาการใช้ชีวิตของเขานี่ ราบรื่นไปด้วยดีบ่กับการครองคู่ของเขา แค่นั้นแหละจุดประสงค์หลักที่สาวสว่างได้บอกให้ชัดเลยว่า เห็นได้แค่นั้นอีหลี อย่างอื่นเจ้าอย่าไปคิดว่า โอ้ยถ้าเบิ่งคู่ผู้นั้นประสบความสำเร็จผู้นี้ประสบความสำเร็จ แล้วลงท้ายถ้าบ่สำเร็จเหยียบบี้มันลงไปบ่เด้อค่ะ อย่าไปหาเฮ็ดนะ เพราะว่าสิ่งที่สาวสว่างได้ออกมาเว้าทุกๆ ครั้งเลยนะคะ จะเป็นบทเรียนที่ดีเลยสำหรับการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก อย่าอย่าคิดแค่เฮามาแล้วเฮาสิได้เงินจากผัวนะคะ บางครอบครัวนี่เขาก็แต่งกันมาแล้วก็เพื่อมาสร้างอนาคตต่อไปบ่แม่นว่าท่านใดท่านมาบอกแล้วว่า เออแต่งกับเจ้าแล้วค่อยจะเอ่อส่งเงินเอ่อสินสอดเป็นล้านๆเป็นพันๆล้านจั่งซี้มันสิมีทางใดทุกคนแต่ขนาดเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาเฮาก็ยังบ่ได้ดับปานนั้นเนาะนี่ล่ะค่ะ ฝากกันไว้นำเด้อจ้ะไปละเขาเฮ็ดงานแล้วจ้า